สบายดี เขาคือเขาหั่นแหละ วันนี้ฮักกับว่าพบกับเฮาเซนเคยเนาะอัน ตอนนี้ฮักกำลังมาแต่มาแต่ซื้อเบะเนาะ แต่ว่า รถแอร์ตายอีกแล้ว ฮ้อนเป็นฮ้อนฮ้อนแห้งที่ซ้ำสอมอยู่นรกแล้วเปิดแอร์เนาะเออเปิดแอร์พาเปิดแวน ฮ้อนแห้งขนาด
แปลงสองเทื่อนี่
แปลงกำลังสามสี่วันเนาะแปลงเนาะ แล้วก็เพ่อีกแหละ
เบิด ห้าพันบาท
เมื่อหาพันบาทแล้วก็ตายคือเก่าฮ้อนคือเก่าขี่มาบ่พอเท่าใด ฮ้อนนี่ตอนแรกตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังกลับเมื่อเฮือน มาซื้อแบะอยู่แถวบ้านบาสกุลเนาะ กะสิสามสั้นน้อยนึงวันนี้เนาะเดี๋ยวเราสิถ่ายให้เบิ่ง โอ้ ฮ้อนขนาด ซ้ำสมซ้ำสมอยู่นรกเนาะ แดด แดดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อน เสียงก็อยากอันนี้เนาะ เพราะว่าลมมันขาว เดี๋ยวเราสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ ตอนนี้กำลังกลับเมืองเฮือน ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ อยู่นอกเขาก็เฮ็ดเบดแต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายตอนที่ว่าครัวเราบ่ได้ถ่ายเราสิมาเบิ่งกันเนาะว่ามีไผแหน่อยู่นอกมีไผแหน่ตะ
สบายดี มีอ่า ไออาลีแล้วก็ดีมแล้วก็ไอโตแล้วก็ไอสกล
ไปที่เราไปเบิ่งไปแล้วเราไปเบิ่งเขา ปินแบะอยู่นอกเลยเนาะ
เออแล้วก็ ยู แล้วก็แล้วก็ไอจอนนี่แล้วก็ให้กับบ่ฮู้อยู่นอกครับเป็นงัว
ฮ้อนขนาด ไปไป เออ ไป ไปเบิ่งกันเลย
น้ำเนาะ
เราใส่ใส่
มีอีกกล่องหนึ่ง มาพี่เด้อพี่น้อง
แนวมีบาลีเนาะแล้วก็
เขา สบายดี
บาวดี
สบายดีพี่น้อง
บาวดีพวกดูขนาดเนาะ
ซอยจุไปซอยจุซอยจุบทรู้แน่นอนของว่าสิมาเป็นน้องเคยเจ้า
ป้าซอยจุเออน้องเคยมีแต่น้องเคยไว้แถวนี้
ต้อง ก็ต้องสร้างผล ก็ต้องสร้างผลงานแน่นอน
เออนี่โบแมนโบแมนที่นี่
โอ้ยบอบี้เราเหลือ
โอ้นี่เนาะบาวโตต่อไปก็มีสองคนได้นี่
บอโต แอล ดี เนาะ
บาวโตโคลาวเออโบแมน
พูด บอ แอลดีหูบอ
โตโตล้างนะ
แอล ดี เป็นยังไง
อันนี้เนาะมือสังหาร
โอ้สบายดีโอ
สู้สูงจ้ะ
ย น้องเคยจะได้นี่บ่บ่แม่นเราบ่แม่นเราหยอกซื่อๆโอ้ไผก็อยากเป็นไผก็อยากเป็นน้องเคยเนาะ
อ่ะน้องน้อง น้องเคยอีกแหละ มือสังหารแต่ว่าเขาบริทายตอนที่ว่าเพิ่นลงมือเนาะอยู่อีกก็มีหลายสอง
ถอยด่างถอยด่างบ่วงให้เพิ่นก่อนติ
เออล้างน้ำพอแล้ว
มากินอยู่เฮือนอยู่ซ่านเพิ่นก็ได้
ยังสิหาเมียนใหม่อีกแล้วหันบัดแล้วฮะ
แม่นบ่ โอ้ย
เขามาหายว่านี่
อยู่อยู่เพื่อนเพิ่นให้ดีตาตามเขาว่าซั่นไหนเขาสุภาษิตแม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งทางหนาวมีไผแหน่
โอ้หลายแท้บ่ดิ
หลาย
ช่องนี้เท่าไหร่นี่
หลายสองได้เป็นสิบผู้ มาทางหนาเลยสบายดีแน่วันหน้าสบายดีแน่ สบายดีก่อน เป็นดีดีดี ไปครับวันหน้าไปว่าไปเบิ้งทางหนา ตอนนี้ก็สิไปเบิ้งเขาปินเนาะ <laughs> สบายดีเด้อติ
สบายด
สบายีดี
มาจอนคือเก่าเนาะ
สะท้อนแสงขนาด
เออเห็นปลามาเลยแลนมาจับเนาะ
เออนะ
ถามคอยนี่นะ
อันนี้ใช้เวลาปินนั่นดนบ่
ฮะ
ดนบ่ใช้เวลาปิน
โดน
บ่โดนบันได
โดนเติบแล้ว
ประมาณสองชั่วโมง
อู้ดูขนาดเนาะเจ้าเนาะ เอออันนั้นว่าสิท้าเหมียนใหม่เลยอันนี้เจ้าน้อยนี่
โอ้ได้ได้ได้
ว่าอันนี้เข้ามาบอก
เฮ็ดได้ผู้เจ้าเฮ็ดได้งานกันแล้วแม่
เขามาบอกว่าดินเขาให้เมียน
โอ้
เขาสิมาเฮ็ด
เขาจะสิไม่เห็นเดือนใส่
แมน บัดคำพุ่นแหละจะ
บ่ยากบ่ยากจะหน่อยบ่จอนกับบ่เอจัดให้
จะสิเมียน
อ๋อเอเอเอ
แป๊บเดียว
ถือกล่องให้บาทนึง
นี่โอ้เป็นตาแสบขนาด
ได้ได้ได้ สีซุกเลยเดี๋ยว
อยู่นี่ก็มีหลายสองเนาะมีประมาณหอดว่าสิบสองเนาะ
โอ้สิบสองผู้สิบปลายสอง
สิบป่า
ป้ามีแต่ยูทูบ
มีแต่ยูทูบเบอร์
ที่ยูทูบเบอร์
ทำเพื่อนทุกคนเลยเนาะ
โอ้โหสองวาวดีมก็พูดแบบว่าคึกคืนขนาดนะ
มาทุกคน
เป็นตะมวน
อันนี้ ตอนนี้เขาก็ยังกินอยู่เนาะเบะมาทุกคนนะแต่ว่าผมขอ
ป้าตอนนี้ก็ยัง ปินแล้วแหละตอนนี้ อันนั้นมันมันไหมเป็นคือกันได้นี่
เออเออไงเป็น
ไหมเป็นคือกันได้นี่มันสุกแหละ
เด็กแน่ฉลอง เศร้าแน่
โอ้
แหงแน่เลยเนาะพี่เป็นก็ดีใจน้ำเนาะ ไปนะเต้นก็ ก็ดีใจเนาะคนกินเบะก็ดี
ดี
ต้องหมุนเลยนะ
ฮัลเล่ยังวะฮัลเล่บอกสันไหมไฟมันยังแห้งมาปรุงไว้นี่
งานเอาอีกเด้อ
ทางนั้นก็กินอ่าซอยจุอยู่พู หลายสองขนาดนะเฮาสิถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งเนาะว่ามีไผแน่นี่
ฮะ มานะ
เพราะว่า
สองได้แน่
มานัดมากินเนาะ
ยังมา
ปัว
การชิดบ่
มีแต่ยูทูบเบอร์
จันชิดจันชิด
เออยังการชิด
จันชิดเปิดคลิปมาแล้ว
เอาทุกคน
เปิดมาแล้ว
จันหน่อยห้อย
หาเด้อพี่น้อง
โอ้
ผู้นิตากอะซองเบิ่ง
ทีมงานกินแบะถ่ายที่เพื่อน
เจอกันอย่าลืมเบิ่งโฆษณาเฮานี่เด้อหอนแห้งเนาะทุกคนวันนี้
บิ๊กใหญ่เรื่องว่า
ผักไอหลี
เบาดีม เว้าในคลิปเลยนี่
มา
หาหาเหยี่ยวใหม่เด้อบัดแล
ได้ได้โอ้ยได้ จะน้อย
เด้หาหาน้ำกันหมดนี่แหละมีแต่น้องเคย
มื้ออื่นก็เป็นยังมีเป็ดอยู่แถวบ้านก็คือขาย
เป็ดอีกเลย
เขาสิใช่สงสัยถ่ายคลิปนั่น
เออ
ช่วยเดี๋ยวคลิปปิดคลิปแล้วมันยาวออกไปแห้งมาไหน
เออเออเจ้าหน่อยค่ะกับสิถ่ายคลิปอ่าต่อเลยเนาะ
อืม
ถ่ายคลิปย่อใหม่เนาะ
อืม
เพราะว่าใหม่เฮาหันแต่สร้างประเทศหัน อ่า เข้าไปป้าไว้อยู่ดินเขา บัดนี้เจ้าของเขาหันมาบอกเมื่อวานนี้ว่าให้อนามัยให้นี่ พูด แล้วเฮาสิหาเขาให้มาเมียนซอยเนาะเพราะว่าสิเมียนสองผู้เมียมันก็คือสิยาก ก็สิหาหมู่นี่แหละหลายคน
ก็กันเงาะใช่ปะ
เมื่อกี้มันเขาไปย่องเดี๋ยวนี่ เนาะ
แม่น
โอ้สองตัวความความพ่อแม่เว้ย
นี่เด้
การจะก้าวกันมาที่เห็นเพิ่นบ่ได้มาแล้วตากแดดเนี่ยนะ
ว้า
พี่เหลืองสองคนไม่ไหนเนาะ
แล้วมันกิน
ตับนี่คือบ่กินตับนี่
มึงกินยังเงี้ยควาย
กินในที่หามันอิ่ม
มีดบ่เขา
ให้ทำมัน
อืมหำแต่ยานเนาะ
ลองเหลา
สดได้บ่
ว้าหำเด้อเด้
ผู้หำเฮ็ดเป็นยาน
ใช้มาจากคอ
พูดไหนมาแบบจ้าทำแบบว่ามันจะอ่อนทำ
ใช้มาจากคอ
เอากัน บอ
เขา
ป้านั่นละอุ้ยคนเรื่องว่ะ
บอ
เขาบางอย่างซ้ำนี่วะ
บอ
หน่อยก็นี่วะ
อืม ว้าบ่กะนะ
ถ้าคล้องซ้ำนี้ ซ้ำนี้มันก็ซ้ำใสลงห้ำอยู่ที่เนาะ
เออนะ
อือหือ
ข้าวปิ้งกินบ่
แม่น
กินสดเลยดิ
โอ
กินส้ดกินสด
เนาะไผไผบ่เคยเห็นทำเบะนี่เด้อทำเบะ
เสริม เสริมกำลังเลยสมรรถภาพทางเพศ
อีหลีบ่
แม่น
เนี่ยอันใหญ่มาเอานี่
ยายมากินไหมยาย เมียต้องบอกเนี่ย
เออ
เบียงงานการเฮือนบ่ยอมเฮ็ดยอมทำกลางคืนมากก็มีแต่
บ่บ่เฮ็ด
นอนทำมากก็มีแต่นอนหลักๆอยู่บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในทางเนาะเจรอนเนาะ
เลือกเบิ่งเลยแหละ อืมมีแต่ลิ้นแต่โทรศัพท์
สุกแล้วนี่ไปกินในทางนี่
เลือกเบิ่งเลยสิเบิ่งสองได้นี่บอกหลายๆสอง กินไปก่อนบาดนี่
เออมาเอาไป เอา
ตอนนี้ก็
กล้องวงจรปิดอยู่นี่เนาะ
ช่วยกันเมียนใหม่เนาะ
ไปไล่โลกันเลยโลละเล็กมาโลนึงเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เว้ย
โอ้อันนี้กูซื้อบ่แม่นหกเจ็ดแสนหัวจักเด็กสาร
ได้ไม่ได้หาสิพัน
ว่า
เอาของในเป็นยังเว้ย
โอ้ยนี่ได้นะ
เสียได้นี่
มีแต่คนดูๆเนาะ
พอดีเลย
เออเสียเสีย
เออ
เบ้
กูว่ากู
อ
กูซื้อเล็กมือนี่เจนน้อยๆกูนี่อีเล็กสานี่
โอ้ บ่าวดีมบ่าวอาลีบ่าวสกุลเนาะ
แสนสองแสนเจ็ดเก้าสิบแปดพัน
บ่าวโจร
นี่หกเจ็ดแสนนะเขาสิใส่ล่างใหม่
ก็ระบาดแล้วพาไปแล้วกูดัก
ซื้อเบียร์นี่ก็ได้เป็นแก๊สสองแก๊สหมดจังนี่เส้นนึงนี่
มีไผอีกแน่ว่ามืดหรอบ่
ยังว่าอย่างนี้
ยังไผ
ยังว่าจัดทิศจัดทิศ
โอ้อ้าวจัดซีดบ่ได้มาติ
เอิ้นจะไปยัง
จงไว้ให้เขาเฮ็ดแน่ผู้บ่มาฮะ
หอนไม่หอนไม่เรียนเลยเว้ย
ฮ้อนได้อากาศนี่ แต่ก็แค่แน่บ่หลายปานใดเนาะหลายคนเหาะซอยกัน
โอ้อยากปีเด้อทุกคนเด้อด่ากันได้เด้อ
บ่พอยังไงพอแต่จับมือน้ำพ้นบาทนึงก็พอเลย
ไปยอมแม่เจ้าก็ถือกล่องให้มา
มึงจับไปสิบบาทแล้วบ่ได้ดอกเก็บฟรีอยู่เนาะ
ถือฟ้องเพื่อนถือกล้องนี่ก็ได้
เออคอยเอ็นสิ
เก็บฟรีเด้
สิเศร้าแล้ว
น่าสงได้ว่าเออ
โอ้น้องเคยได้หันได้เดี๋ยวสิบอกได้เคยลี
อืม คือคืนขนาดเนาะ
ของใหญ่
สิแกะอยู่ อันนี้ก็สิแกะอยู่นี่ อยู่ก็ยากยาก ยากแล้วก็ ยาก
ได้ไม่ก็ได้รถสิบหล
สุกแล้วเขาจะบอโยมาตี ไปตีไปย่อนี่ทายเอานี่นะ
เบิ้งเห็นไหมเด้อ
นี่นี่นี่เอาเอาเอา ทายเอาเลยนี่นี่นี่เด้อบาวโยเด้อเข้าแห่งเท้าบาวโยแม่นไผ ในคลิปข่อย
มาอยู่กันไทยล่ะ
เห็นทุกคลิปเขาอะ <laughs> บาวโยคือใครเห็นทุกคลิปหมดวะ
เอาคือขึ้นคือขึ้นคือขึ้น
มาแม่มาอยู่เอ้ย
คือขึ้นคือขึ้น
คือคืนนะ
คือขึ้นเด้อ
โอ้โหดูขนาด <laughs> แบบว่าเห็นแบบอึกกระทึกขนาดนะ <laughs> แบบในคลิปเด้
เดี๋ยวใส่ดิ
เมื่อยเลยทุกคน เบิ้งจับเขาเดียวเหือแตก
เฮ็ด กัวเฮ็ดกัวหมูเนาะจ๋าเนาะเป็นตะเมอยกัวหมู
ซื้อให้หน่อย ซื้อต้องถ่ายก็ อย่างนี้แมนยูก็เจ็บจี๊ดสิครับ
เบื้องหลัง
น้ำยัด
เบื้องหลังเนาะ
น้ำยัด น้ำยัด
หนี
มามาอยู่จูบปากม้าจังไงบอก ไงบอก น้ำยัด โอ้ย น้ำยัดมันไปกินขี่เลยปะจ๊ะ ชวนเลยครับไปกินขี่เลยมาพี่
อยู่ปากมาโซอาตายแหละ
มา
เนี่ย
ไปกินขี่มาปะจ๊ะโอ้ย
เนี่ย
อื้อจูบคอยเด้อ จูบปากมาเลย
แจ้งบ่วะ
แจ้ง อย่ามาทำอะไร
เขียว
มันคือเหลืองๆในขี่มันมาในปากมันวะ
ตาย เขียวตีหานเลย
มาเลยมาเลยมันนะ
พูดดีใจอีกพูด
ว่าน้องยาดีใจ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยบักฮา มันอยู่มา
จูบปากมา
มีกินขี่ไปกินขี่ไผมาปะจ๊ะ เอ้าติดกูเลยปะจ๊ะบัดนี้ใต้หา
นี่เนาะเบะฮักกระสุกเลยเนาะ ฮะผาไพ่นี่
อ่า
ฮะผา
ไอ้เขียวไอ้ซิด
โอ้กรอบขนาดด้วยนี่ อืม จะน้อยเขาถาพวกเบาเคี้ยวมาเนาะเราจะสิกินพร้อมกัน
นั่งมันแหงเนี่ย
เอามา
ฮะ
เอาไปเผาเลย
อืม
แม่เงินไทยเฮียนี่สิพัน
เงินคอย
เงินแม่
ไม่หรอกเงินจะเอา
นี่แม่ลูกนี่แม่
เออ เงินแม่อีหลี
นี่เงินคอยนี่
ดินนะ
คนมีแบ่งคือ
แม่
คือเก่าอะไรก็เป็นเงินเมียคือเก่านะเงินเจ้า
อืม
ดินนะ
ฮ่า
เนี่ยก็
เป็นไงมั่ง
เอาให้ลูกเจ้าแน่
โอ้ยเด็กหน่อยกินไหน
ได้มันยังแดด
เอาคือว่าปิ้งตับเลย
อืมต้องจุ
กินข้าวมันตับ
โอ้ย
เสื้อหอย
มันล่ะ
เสื้อหอยเอาจอบจอบเสื้อหอย
อืม
เชื่อของไห้
เรามาอลิสสิครับ
เจ้าหอยกระลูก
อือหือ
อืม เขา เขาข้าวนึงมันก็
มันเย็นหรือเปล่า
เขาข้าวนึงมันก็ไหมเลยค่ะ
คือว่าตักอบมาโอ้ยอบ
เออคอยว่า
อบแสบเป็นแสบ
โอ๊ะเห็นบุ้ยให้กิน
คนละว่าให้กินแน่
ไหนตนดู
อบแสบเป็นแสบอบ
เมื่อแป๊บนึงเนาะ
เออแป๊บสองก็ได้
จอน สิกเขาแน่
จับคนละปองกันเนาะ
จอนสิกเขา
สิถ่ายคลิปเป็นสิถ่ายคลิปเอา
สิถ่ายคลิปนี่
มันเคยจอน
น้องเคยเด่น
แม่ใครกินเป๊ปซี่บอส
แน่
ให้กินเมดกับกินแถวนี้แหละ
เอา
คอยนะกินเบิด
ไม่ตาจะบ่อยากมั้ง
อะไรไม่ตา มาแม่
กินแค่ อืม
โอ้ ยิ่งแพ้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แซ่บเลยตะชิมไหมกินกับแจ่วนี่แซ่บ
อืม
ติดใจแบ่ไอมอน
ลูกก็ได้
แซ่บได้หมอง
มันกรอบแซ่บ
ครับ
กระดูกอ่อนกระดูกอ่อน
นิตาผ้ากินพี่น้องเลย
ตาข้าวกินอันเกลือกระเป๋ามาอยู่กับไทยเอง
ได้อะ
เนาะ
อืม
สองเมนูข้ากิน
อืม คนกระเป๋ามากไทยกับคนน่ะ
แซ่บปะ
นี่
มีแต่งานกินเนาะ กินเลยที่ดีกว่า
มันสิกินตัวใด
เอ้า
ตาพี่ทิพย์เลยละ
เอ้า
มันจะกิน
กำลังว่าสิกิน
เพื่อนกิน
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กดซับสไครบ์
เอาจอกแรก
ให้เราแน่เนาะบ๊ายบาย
ขอโตกินก็เด้อแม่จ๋า